Acai Berry คืออะไร ช่วยคุมน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า การใส่ใจดูแลสุขภาพในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกเทรนด์ที่มาแรงแบบสุดๆ แถมไม่ได้เป็นเพียงกระแสที่มาแบบฉาบฉวย แต่เป็นเทรนด์ระยะยาวที่คาดว่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีอาหารสุขภาพรูปแบบใหม่ มาให้ได้เลือกรับประทานกันมากกว่าที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูอีกหนึ่งผลไม้ที่นิยมรับประทานกันในสายคนรักสุขภาพกันค่ะ นั่นก็คือ Acai Berry ผลไม้แดนไกลจากอเมซอนที่ถูกยกให้เป็น superfood เห็นผลจิ๋วๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าประโยชน์เนี่ยอย่างแจ๋วเลยค่ะ Acai Berry เป็นผลไม้ยืนต้นตระกูลปาล์มที่ขึ้นในป่าดิบชื้นของประเทศในแถบอเมริกากลางและอเมริกาใต้ มักพบบ่อยในแถบอเมซอนโดยเฉพาะในประเทศบราซิล มีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆ เปลือกสีม่วงเข้ม เนื้อข้างในสีเหลือง รสชาติจะคล้ายคลึงกับดาร์กช็อกโกแลตผสมเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิวิตามิน A วิตามิน C มีสารต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังมีแคลเซียมและแร่ธาตุสำคัญต่างๆ รวมถึงกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกาย และประโยชน์ของการรับประทาน Acai Berry มีอะไรบ้างมาดูกัน Acai Berry มีคุณค่าทางสารอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สารที่กระตุ้นให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายทำงานได้ไม่ดี จนส่งผลมาถึงผิวพรรณที่เริ่มมีริ้วรอยความเหี่ยวย่น หมองคล้ำ ตัวการที่ทำให้เกิดความแก่ โดย Acai Berry จะมีสรรพคุณช่วยยับยั้งความเสียหายของเซลล์ที่สูงกว่าบลูเบอร์รี่ 3 เท่า การบริโภค Acai Berry ในปริมาณ 10 กรัม ร่างกายจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเท่ากับการบริโภคมะเขือเทศถึง 188 ลูก และหากรับประทานเป็นประจำร่างกายก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงขึ้น ห่างไกลริ้วรอยก่อนวัยได้ดี รวมถึงยังมีวิจัยที่ว่า Acai Berry มีสารต้านการอักเสบของร่างกาย ที่อาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ และช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบต่างๆในสมอง หัวใจและเลือดให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยปรับระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายให้อยู่ในระดับที่สมดุลอีกด้วย โดยรูปแบบการรับประทาน Acai Berry ที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่การนำผล Acai Berry แช่แข็ง บางก็ใช้เป็น Acai Berry แบบผง ปั่นเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้ ไปจนถึงการทำเป็นกึ่งไอศครีมผลไม้ หรือเชอร์เบต ที่สามารถเพิ่มรสชาติและลูกเล่นในการบริโภคด้วยผลไม้สด ธัญพืช ถั่วชนิดต่างๆ โยเกิร์ต และเนยถั่ว นอกจากจะทำให้ได้รับความหลากหลายด้านรสชาติแล้ว ยังทำให้ไม่เบื่อ สามารถเลือกทานคู่กับอะไรก็ได้ โดยที่ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารทั้งจากผลไม้ และส่วนประกอบอื่นๆ ควบคู่ไปกับคุณประโยชน์ของ Acai Berry เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพที่เพิ่มขึ้นในยุคปัจจุบัน จากความนิยมของผู้คนที่เริ่มหันมาสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นในปัจจุบัน ประกอบกับกระแสของ Acai Berry ที่เพิ่มขึ้น มีแนวโน้มว่าตลาดอาหารเพื่อสุขภาพของไทยในอนาคตจะเติบโตได้ดี และอาจเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นได้ค่ะ